เปิดจำนวนเงินตู่นันทิดามอบให้กับ ที่ ตำรวจอุณที่สมุทรปราการและเผยจำนวนเงินมหาศาลที่ตู่ตู่นันทิดามอบให้ ให้ตำรวจที่สมุทรปราการนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ในวงการบันเทิงล่าสุดหันไปเป็นเอาเอาทางด้านที่การเมืองเต็มตัวและค่าสำหรับ สำหรับตู่นันทิดานั้นยกนายนายกกองบริหารส่วนจังหวัดปทุมที่สมุทรปราการที่หนัก จะลงดำรงตำแหน่งพื้นที่ช่วยเหลือประสบภัยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในเสมอ พร้อมด้วยพัฒนาการตรวจเอกเอกป้องกันคุณภาพที่ รองผลตรวจปจรที่ สมุทรปราการ สมุทรปราการพัฒนาที่พันตำรวจเอกชีวิตระบุญชีวิตวิทย์ของรองพบ การตำรวจสมุทรปราการรวมไปถึงรับมอบให้ กลุ่ม สมุทรปราการกล่าวก้าวหน้าและ นั่นนันทิดานั้นแก้วแก้วบัวสายนายกองการที่บริหารส่วนจังหวัด สมุทรปราการทุมปราการนั้นก้าวหน้าขอ ขอมือนักสู้และสมุทรปราการนันทิดา นันทิดาแก้วบัวสาย นำเงินไปดำเนินตามโครงการติดตั้งและวางระบบการติดตั้งและเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยภายในจังหวัดและสมุทรปราการโดยนี้ก็ยังมีพลตำรวจตรีที่ชุมพรที่ภูมิ